สวัสดีครับ พี่ๆช่างแอร์ น้องๆช่างแอร์ เพื่อนๆช่างแอร์ทุกคนนะครับ จะเป็นอาชีพช่างแอร์หรือ หรือว่าเครื่อง ทำความเย็น ระบบความเย็น แน่นอนมันจะต้องมี อุปกรณ์ ตัวนี้ เพื่อล้างระบบหรือ test ระบบ รั่วหรือหารอยรั่วนะครับ ก็คือไนโตรเจน เอ็น ทู วันนี้ผมจะมา บอก การประหยัดค่าใช้จ่ายหรือประหยัดสาย อันนี้เพื่อต่อเข้าใช้งานของ ของการหารอยรั่วหรือล้างระบบนะ งบประหยัดครับ ดี ไอ วาย บ้านๆ เพื่อใครสนใจ ใครต้องการประหยัดงบพอใช้งาน พอใช้งาน งานสองงานก็ทิ้ง <laughs> นี่นะ ใครไม่รู้ว่าจะทำยังไงได้บ้าง อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้มัน มันเป็นทองเหลือง แล้วมันมันไม่สามารถเชื่อม เข้ากับทองแดงตัวนี้ได้ มันต้องมี ต้องมีน้ำยาฟัก น้ำยาฟัก ลวดเชื่อมอลูมิเนียมหรือเปล่า หรือลวดเชื่อมทองแดง ก็ไม่แน่ใจผมก็เป็นช่างใหม่เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีนี้เลย สายรัด หาซื้อได้ง่าย สาย พี อี หรือเปล่าเขาเรียก หรือสาย ออกซิเจนตู้ปลา ขนาดน่าจะสามทับแปด หรือหนึ่งทับสองไม่รู้ แล้วก็วาล์วสอนตัวนี้ หนึ่งตัว หาซื้อได้ง่ายครับ อุปกรณ์พวกนี้ งบน้อยด้วย ไม่ต้องเสียดายเวลาพัง ทนแรงดันได้เยอะอยู่ครับ อันนี้ก็ หาซื้อได้ที่ ร้านขายอุปกรณ์ทั่วไปก็มีครับ พวกนี้มีครับ แต่ว่าอันเนี้ยวาล์วสอนต้องไปหาซื้อแถว ร้านแอร์ พวกร้านแอร์ พวกร้านอมร ตามห้างโลตัสพวกนี้มีครับ อันนี้น่าจะตัวละยี่สิบห้าบาท ตัวยี่สิบห้า ไม่เกินนี้ครับ ยี่สิบห้าสามสิบ หรือถูกกว่านี้ แนะนำด้วยครับ แนะนำผมด้วย ก็จะมีเกจช่างแอร์น่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับ เกจ วัดแรงดันแล้วก็ ถ้ามีถังไนโตรต้องมีอุปกรณ์ควบคุมแรงดัน ตัวนี้ด้วยครับ ทุกคนต้องซื้อนะครับไม่มีไม่ได้ครับตัวนี้ ผมไม่รู้มันชื่ออะไรกันแน่ แต่ถ้าใครใช้ไนโตรหารอยรั่วก็ต้องมี ตัวลดแรงดันไนโตรด้วย ตัวควบคุมแรงดัน ถ้าไม่ควบคุมถ้าปล่อยเข้าเกจโดยตรงเลย อันตรายครับไม่แนะนำให้ใช้ คิดผิดชีวิต อาจวอดได้นะครับ อันนี้ผมก็ทดลองแล้วเดี๋ยวผมทดลองเปิด ก่อนอื่นอุปกรณ์ก็มีแค่นี้ครับ มีวาล์วสอนมีท่อแล้วก็สายรัด หรือว่าใครมีวิธีแปลงดีกว่านี้ก็แนะนำผมด้วยครับ เพราะว่าผมได้ลองเชื่อมแล้ว ลอง ลองเอามาเชื่อมใส่กันแล้ว กับท่อเนี่ย ผมไม่มีลวดเชื่อมไม่มีฝักผมเชื่อมทองแดงกับทองลวดเชื่อมทองแดงใส่เลย ไม่ได้ครับ ละลายทิ้งหมดเลยครับ ผมก็เลยใช้วิธีนี้ พอใช้ไปก่อนครับ ก็ใช้ได้ครับไม่รั่วไม่อะไร เดี๋ยวผมลองให้ดูครับ ตอนนี้ผมปรับไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ไอ้ตัวปรับเนี่ย หมุนขวาคือลด เอ้ยหมุนใช่หมุนซ้ายคือลด ลดแรงดัน ลดแรงดันลง ให้มันออกน้อย อันนี้คือวัดแรงดันในถัง อันนี้คือวัดแรงดัน ที่นำไปใช้ที่จะนำไปใช้ ถ้าเพื่อนต้องการใช้เยอะเพื่อนๆก็หมุนขวาเพิ่มเนี่ยครับ เอาอันนี้อะไรไม่รู้ stop เหรอไม่รู้ไม่ทราบอ่านไม่ออก ช่างบ้านๆครับ เรียนน้อย เน้นขยันกูรักมักจำ <laughs> เนี่ยครับ ดูสายครับปล่อยมาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แข็งโป๊กเลยครับ อันตรายครับเพื่อนๆอันนี้เป็น อีกแนวทางหนึ่งเฉยๆนะเพื่อนๆแนะนำไม่ให้ใช้แบบ ระยะยาวนะครับ ให้พอแก้ขัดงานต่องานไปก่อน เนี่ยเกต ขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบครับตรงนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบตรงเป๊ะ ผมก็มีอะไรมาแนะนำเพื่อนๆแค่นี้ครับ มีอะไรดีๆก็แนะนำกันไปไม่อยากกักความรู้ เราไม่ใช่ ช่างสมัยก่อนนะครับเราเป็นช่างยุคใหม่ช่าง ห้าจี สี่จี ครับ แบ่งปันความรู้ครับ ถึงจะรู้ไม่มากรู้ไม่น้อยแต่ก็มีความรู้หน่อยๆครับ เรียบร้อยครับ ร้อยห้าสิบตรงกันเป๊ะ ใช้ได้ครับ ถ้าอยากจะเพิ่มไปสองร้อยห้าสิบ เอ่อน้ำยา บางบางร้านบางที่บางคนบาง บาง บางที่เขาอาจจะ ร้อยห้าสิบไม่พอใจเขาจะสองร้อยสามร้อย สองร้อยห้าสิบบ้าง ทำได้ครับ แต่ผมกลัวท่อแตก <laughs> ผมกลัวท่อมันแตกนะครับ ดูแค่นี้ก็ ร้อยห้าสิบก็ถือวู เก็บเท่านิ้วชี้ผมแล้ว โอเคครับ ก็มี เรื่องราวดีๆมาแนะนำแค่นี้ครับ